สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่หน้าตาชั่งมวยไทยเจ็ดสีนะ มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ถือว่าเป็นมวยไทยเจ็ดสีที่น่าดูมากๆ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม ผมมีตารางการแข่งขันนะ หลังจากมวยไทยเจ็ดสีของอาทิตย์ที่ผ่านมาชกเสร็จ มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ตัดไปจะต้องถูกขึ้นตารางทันที วันนี้เหมือนกันนะ ผมมีตารางมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม เสิร์ฟส่งตรงถึง เอ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ นี่คือตารางมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคมนะ ถือว่าอัปเดตล่าสุด คู่หนึ่งมินโฮโชตบางแสน เจอแสนทองน้อย แสงทองค้าแก๊ส คู่สองตะวันฉายวีเคเขาใหญ่เจอรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทย ส่วนคู่สามเป็กปตททองทวีเจอน้องแชมป์ลักกี้บันเทิง ส่วนคู่เอกทีเด็ดช้างนครศรีวันนี้เจอกับเพชรสยามจอพัทยา เราไปดูที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งมินโฮโชตบางแสนเจอกับแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์มินโฮนี่ลูกครึ่งไทยเกาหลีนะ เป็นมวยขวา เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวขาแลกขาลุย ถือว่าเป็นขาแลกขาลุยฉบับฉบับกระเป๋านะ หรือว่ารุ่นจิ๋วนะ ขณะที่คู่ต่อสู้แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สเนี่ยจอมดีเดือดจากบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะ อยู่บ้านกรวดที่เด็ดของเขาอยู่ที่เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยร้อยปอนด์ร้อนวิชาขาแลกขาลุยด้วยกันทั้งคู่ ไฟเตอร์เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่ มาดูซิว่ามวยคู่นี้ใครจะได้รับการชูมือไปที่คู่สองคู่สองตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ วันนี้ปะทะรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทย ร้อยยี่สิบสาม ตะวันฉายเนี่ยจากอุดรธานีนะขณะที่รุ่งเรืองเล็กเนี่ยจากอุบลโอ้โหขอบอกว่าตะวันฉายเนี่ยฝีมือดีมากๆเป็นมวยจังหวะสองจังหวะสามแข้งขวาจัดจ้านในเหนียวแน่นขณะที่รุ่งเรืองเล็กเนี่ยขาแลกขาลุยนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวทำได้ดีมากๆแล้วนาทีนี้นะนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยขอบอกว่าไม่ธรรมดาโอ้โหหยกคีรีราชเดชอย่างเงี้ยทำผลงานได้ดีมากๆนี่คือบรรยากาศของนุ่มนิ่มมวยไทยขอบอกว่าเป็นบรรยากาศที่น่าดูน่าติดตามมากๆวันนี้ฝีมือตะวันฉายปะทะรุ่งเรืองเล็กไฟเตอร์เปิดเกมถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่น่าดูส่วนคู่สามหงแดงมองว่าเป็นไฮไลท์ของมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมแชมป์ปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามนะเป็กปตททองทวีโอ้โหในรอบปีนี่เก้า เจ็ด แปด เก้าไฟนะไร้พ่ายขณะที่คู่ต่อสู้น้องแชมป์ลักกี้บันเทิงจากโคราชจังหวะฝีมือครบเครื่องนะทางเดียวกันเป๊กเข่าในอาชีพนะขาแลกขาลุยนอกนี่มีแข้งซ้ายส่วนในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดส่วนน้องแชมป์เนี่ยอาวุธเยอะหลากหลายศอกคมในเหนียวแน่นเข้าออกรวดเร็วแข้งซ้ายออกได้ดีมวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมวยฟอร์มฮิตฮอตทั้งปีนี่ยังไม่แพ้เลยตลอดปีหกเจ็ดที่ผ่านมายังไม่เคยแพ้วันนี้ปะทะน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงดูสิใครจะได้รับการชูมือมาที่คู่เอกโอ้โหทีเด็ดช้างนครศรี วันนี้ปะทะกับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยาม หนึ่งร้อยสิบเก้า ที่เดชนี่นะ ถือว่าเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นฟอร์มดีมากๆนอกนี่มีแข้งขวาส่วนในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่เพชรสยามเนี่ยเพชรสยามซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายจัดจ้านถีบขวาวางซ้ายขณะที่เข่าในใช้ได้ส่วนศอกซ้ายเนี่ยขอบอกว่าคมกริบวันนี้นะคู่เอกทีเด็ด ขุนเข่าหน้าเปื่อยนะชกทีไรนี่ต้องแตกขณะที่เพชรสยามเนี่ยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องวันนี้เป็นการดวลกันระหว่างมวยจากนครศรีธรรมราชเจอมวยจากสุรินทร์ดูซิว่าใครจะได้รับชูมือนี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่แปดธันวาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยนะแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ